แล้วก็เออใกล้จะ สิบสอง สิบสอง แล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น Grand Sale ครั้งสุดท้ายของปีค่ะ ลดกระหน่ำเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ธันวานี้ค่ะ
เลย
อืมอย่างเราเป็นนักช็อปอยู่แล้ว
นักช็อปค่ะที่สุด
อืมต้องไม่พลาด
ห้ามพลาดนะคะใครที่กำลังหาของขวัญปีใหม่
อืม
ให้กับใครก็สามารถแวะเข้าแอป Lazada ได้ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวานี้ค่ะ ส่วนถ้าใครอยากถ่ายรูป หรืออยากจะมาช้อปปิ้งดูของจริงๆ ก็มาได้ที่นี่เลยค่ะ Lazada Unbox ค่ะ Siam Discovery ค่ะ
โอเค
อืมอาถามถึงเรื่องนี้มาค่ะขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้าน
อ่ะล่าสุด ไม่ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ก็ขึ้นแท่นไง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เกินความคาดหมายมาก แล้วก็ทีมงานทุกคนดีใจมากค่ะ คือเราก็อยากจะให้คนไทยได้ดูหนังสนุกๆ
เออ
กันเนาะแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่สนับสนุนกันเยอะมาก
อืม
ๆ แล้วก็ยังมีคนแท็กมาอยู่ค่ะว่าโรงหนังเต็ม มีคนต่อคิวซื้อตั๋วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมจริงรู้สึกไงกับฉายานี้คะนางเอกร้อย
ดีใจค่ะ
ร้อยล้าน
ล้าน
เขินมาก
<chuckles>
เนี่ยแฟนคลับเหมือนแซวเบลอะเวลาเบลเดินอ้านางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้
เออ อย่าทำ
เบลอาย
เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
จริง
เราเห็นเราก็ทุ่มทุ่มเหมือนกันว่าแฟนคลับเราก็
รู้สึก
เหมาโลงกันเยอะ
ใช่ค่ะอันนี้จะบอกว่าเป็นแฟนคลับที่เหมาโรงกันเอง
อืม
แล้วเบลอะไปเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งค่ะคือก็ขอบคุณเขาที่โอ้โหอุตส่าห์เหมาโรงกัน
เออ
แล้วก็เขาก็ทำกิจกรรมกันมีเสื้อ มีกระเป๋าที่เป็นหน้าเรามีกิจกรรมกัน
อ่า
เราก็เลยเออถือโอกาสไปเซอร์ไพรส์ซะเลยค่ะเป็นการขอบคุณ
เออจริงรู้สึกเออจริงๆรู้สึกไงที่แบบว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนานาเนี้ยแต่รายได้หนังก็ยังพุ่งพรวดเลย
ยังปัง
เอออย่างที่บอกค่ะคือมันเหนือเหนือความคาดหมายค่ะ ตอนแรกเบลก็คิดในใจโอ้ยห้าสิบก็ดีคืนทุนก็ดีแล้วอ่ะ
เออคือดูเดิมจริงเหรอ
เออ
ใช่เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะในในสภาวะแบบนี้ใช่
เออ สถานการณ์แบบนี้อืม
อืม
ค่ะ แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่ทีมงานอยากจะให้ทุกคนได้ดูอ่ะคือเขาก็เต็มที่แหละเออตัวเราก็เต็มที่เต็มที่มากด้วย
อืม
ค่ะ
ก็ไปดูเบลกันเยอะๆนะคะ ไปดูเบลทำฮาๆรั่วๆกันเถอะค่ะ
เออ
เห็นว่า
เออ
ส่วนส่วนหนึ่งกับการทอดระยะเวลาการฉายคือตอนแรกมีคิววางฉายแล้วก็ตอนหลังมาฉายตอนหลังเนี่ยมันมีผลไหมเบลล่าทำให้แบบเออยอดหนังดีขนาดนี้
อันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะ มันไม่รู้ว่าจะขึ้นอยู่กับอะไรคือวัดไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยแล้วเบลคิดว่าเป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวด้วย
ค่ะ อืม
เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูได้บางคนที่เป็นเออวัยรุ่นวัยกลางคน
เออ
พอเขาดูปุ๊บเขาก็อยากจะพาที่บ้านไปดูบ้าง
อ่า
อ่า ก็เป็นการดูสองรอบสามรอบอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นเรื่องปกติของเรื่องนี้
เออ จริงรู้สึกไงที่คนบอกว่าโควิดทำอะไรเบลล่าไม่ได้
ไม่ได้เออ
ก็ยังปังอยู่
โอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะ ก็พยายามทำทุกผลงานแล้วค่ะ ให้ให้ดีแล้วเบลอะโชคดีคืองานเบลมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำอย่างอีเรียมซิ่งก็จะได้เห็นเบลแบบสุดโต่งแบบที่ไม่คิดว่าอืมชีวิตนี้จะได้ทำอีกหรือเปล่าอ่ะอ่าเบลก็อยากจะอืมให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
อืม ได้ข่าวว่าค่ายค่ายตั้งเป้าไว้ห้าร้อยเลยนะ
จริงเหรอคะก็
อืม
ต้องรอลุ้นค่ะ
อืมหวังไหมคะกับห้าร้อยล้าน
อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกคือโอ้โหทำมันทะลุร้อยนี่ก็คือหลังจากนี้คือไม่เป็นไรแล้วอะค่ะกำไรแล้วค่ะ
หรือจะเราเป็นนางเอกพันล้าน
ว้ายอย่ากดดันแม่
<laughs>
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิด
เบลห
<laughs> ค่ะ
เออ
ลายคนถามว่าเราไปมูที่ไหนปัง
จริงปังขนาดนี้
ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยค่ะทำงานทุกวันโอ้โหดูหน้าคนดูแลตาโหลมาก
เออ
<laughs>
<laughs>
จริงๆมีมีแอบไปบนอะไรอย่างงี้ไหมเห็นบอก
ไม่มีค่ะมีแต่แค่
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นรอบ premiere เนี่ยแหละเขาก็เออลองลองคิดในใจดูซิว่าจะเท่าไหร่เบลก็แค่แบบหลับตาแล้วก็อืมขอสักเท่านี้ละกัน
เท่านี้คือเท่าไหร่
ตอนแรกจะห้าสิบแล้วก็แบบอะไรห้าสิบอะไรแล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดแค่นี้เลย
เออ อืม อืม
ค่ะเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำไงดีเนี่ย
อืมก็คือมึ
จริงๆเราได้แบบปีนี้ได้มูอะไรขออะไรไหมเพราะงานทุกอย่างเราปังหมดเลยอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่เออ
ไม่ได้ทำเลยค่ะมีแต่จะได้ทำบุญที่มีคนบอกบุญมา
อืมอืมอืม
ค่ะก็จะมีไปเออเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเบลได้เป็นสะพานบุญ
แต่เบลเบลเชื่อในอานุภาพผลบุญเนาะพอช่วงโควิดโควิดเบลก็บริจาคสู้ตาย
โอ้มันไม่ได้แบบว่าทำเพื่อหวังอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราอยากทำหรือเราเรามีกำลังเราก็ทำค่ะหรือมีโอกาสเราก็ทำมากกว่า
อืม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  อืม อืม
พี่เวียว่าไงบ้างจะร้อยห้าสิบล้าน
ไม่แน่ใจว่าดูหรือยังค่ะช่วงนี้
อ่า
อ่า
ไม่ค่อยได้คุยอะทำงานเยอะมากค่ะ
เอออืม
มี ยังไม่มีโอกาสได้ถามเลยเหรอว่ามีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ดูแล้วดูวันนั้นแหละ
อ่า
รอบพรีเมียร์ค่ะ
อ่าเป็นไงฮะเขาว่าไงบ้างแบบหลังจากได้ดู
แล้วก็ขำลั่นโรงเลยเสียงดังมาก
ถึง
<laughs> ค่ะ
ถามตอนจบใช่ไหม
อะไรนะคะไม่ค่ะขำตั้งแต่แรกเลย
อ๋ออืม
ที่เขาก็เออก็สนุกมากเก่งมากเหนื่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายคนเซอร์ไพรส์หลายๆฉากต่างๆนานา
อ่าในหนัง
ค่ะมีเซอร์ไพรส์เยอะนะคะอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรต้องมาดูค่ะ
เออ
ถ้าใครที่รู้แล้วก็ อุบเอาไว้
อืมเบลถามจริงเรื่องปีปีนี้ งานเยอะไหมหรืองานเราหนักไหม
เยอะอยู่นะคะ
อืมถ้าจะ
ก็จะมีทั้งถ่ายละครให้รักพิพากษาใกล้จบแล้วค่ะใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็
อืม อืม
ก็มีงานอื่นๆเนี่ยแหละค่ะมีโฆษณามีกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปหนังบุพเพสันนิวาสสองแล้วก็ต้นปีหน้าเปิดพรหมลิขิตค่ะ
อืม แล้วดูคิวปีหน้าก็ยังดูแน่นๆอยู่นะคะยังไม่มีเวลาพักเบรกเลยใช่ไหม
ใช่ ยังแน่นอยู่ค่ะ
อันอันนี้เราจะวางแผนเบรกบ้างไหม
ก็มีวางแผนไว้ตอนช่วงปีใหม่
อืม
ค่ะ
อันนี้
ก็ล็อกคิวไว้ให้ตัวเองนิดนึงยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่รู้ว่าเออล็อกคิวไว้เท่านี้
เออ ไปกับใครคะ
ปอบปนกันไปค่ะค่ะกันไปครอบครัวบ้างพี่ชายบ้าง
จะได้เห็นพี่เบียร์ร่วมร่วมด้วยไหมคะ
พี่เบียร์ก็บอกจะชวนเราไปเที่ยวอยู่
ไม่เขาก็อยากไปเที่ยวอยู่เขาบ่น
อืม
<laughs> ค่ะก็น่าจะได้ไปแหละค่ะ
อ่าอืม
ๆเรียกว่าปีใหม่นี้เห็นได้เห็นภาพสวีทแน่
สวีทจะเวิร์ดอะไรเคยเห็นแล้วคะ <laughs> มีแต่เดินป่าค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมดูเรียกร้องอะความสวีทแบบนี้
เนี่ยทำไมเรียกร้องดีกว่า
ๆเรียกว่าต้องการความสวีทบอกเขาได้เลยค่ะ
ต้องการความต้องการไหมคะเราอ่ะ
บอกบอก adventure บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออลุยๆก็สนุก
แล้วอ๋อชอบแบบสวีทแบบท่ามกลางความลำบากนี่เหรอครับ
เฮ้ยแต่มันเอาอะไรมาสวีทคุณพี่
<laughs>
แต่ก็สนุกดีเหมือนโอ้ได้ใช้ชีวิตลุยๆอะไรอย่างนี้ดีค่ะ
อืม อืม
ต้องบอกเขาไหมว่าทริปหน้าขอหวานๆบ้าง
ไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะ
เออ
แบบนี้แหละดีแล้ว
อ่า
โอเคไหม
โอเคนะ
โอเค
มีอะไรอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วเนาะ